พี่อย่าขัดขวางความรักของเขาเลย
กันที่มา
ขอร้องนะพี่นะ
แต่ฟ้าหญิงแพรสยาเป็นคู่มั่นกับพี่
ส่งตัวเพชรยาให้ฉันเถอะ
พี่ให้เจ้าไม่ได้แพรสยา แพรสยาพี่พูดกับเจ้าดีๆนะหลีกทางพี่เถอะพี่ขอร้อง
ฉันก็ขอร้องพี่ดีๆแล้ว ยังไงเป็นตายวันนี้กัณทิมาก็จะไม่หลบ ฉันรับปากกับพ่อแล้ว ฉันต้องพาตัวหญิงเพชรยาไป
อย่าให้พี่ใช้กำลังเลยแพรสยาถอยพี่ไป
อ๋อแหมเพิ่งมา อ๋อใช้กำลังเหรอ
ดวงเก้า เห็นว่ามาใหม่จะใช้กำลังกับพี่ไม่ได้นะ ทำไม ลืมไปแล้วเหรอลืมไปแล้วใช่ไหม
อภัสยา
พี่อนุชาติ
กันที่มา
อนุชาติ พี่รีบตามไปช่วยหญิงเพชรยาสิจ้า ตอนนี้พี่ราชันเขาพาหญิงเพชรยาไปแล้วจ้ะพี่พี่รีบตามไปสิจ้า
ราชครูตบัดสัตว์ ต่อข้าอนุชาติไอ้ครู
พี่อนุชาติ ไม่ใช่พ่อ แต่เป็นฉันเอง ฉันกันที่มาคนนี้ เป็นคนบอกที่ซ่อนตัวหญิงเป็นสยาเองจ้ะพี่
ไม่ใช่ราชครูเป็นคนบอก แต่กัณทิมาเป็นคนบอกอย่างนั้นน่ะเหรอ บอกทำไมล่ะกัณทิมา
ลูกฉัน
อาแพสยาเป็นเมียของเรา กัณทิมารู้ไม่ใช่เหรอ
ฉันรู้
ทำแบบนี้ทำไมล่ะกัณทิมา
คือว่า
เธอทำแบบนี้ทำไม
ค่อยๆพูดค่อยๆจา พระจะนอน
พี่อนุชาติ แต่กัณทิมาไม่ทำแบบนี้ ราชันก็จะฆ่าพ่อ ที่ฉันทำไป ก็เพราะช่วยเหลือชีวิตพ่อ ฉันคงทนเห็นพ่อตายไปต่อหน้าต่อตาไม่ได้
ไม่จริง ตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จกัณทิมา เธอประสงค์อะไร เธออยากให้ครอบครัวเขาแตกแยกอย่างนั้นเลยเหรอ
พี่อนุชาติ พี่เข้าใจกัณทิมาผิดแล้ว ฉันพูดความจริง ฉันขอโทษนะพี่นะ กัณทิมาไม่ได้ตั้งใจ ถ้าฉันไม่ทำแบบนี้ พี่ราชันก็จะฆ่าพ่อพี่เข้าใจฉันนะ
เธอไม่ใช่ผู้สูญเสีย เธอจะไปรู้อะไรได้ ข้าอนุชา รักอภัยสยา รักอภัยสยาคนเดียว เธอได้ยิน เธอได้ยินไหมเล่า
ฉันรู้จ้ะพี่ พี่อนุชาติ พี่รู้ไหม ว่าการที่ฉันเห็นคนที่ฉันรักอยู่ใกล้ๆ แต่ไม่เคยได้คบเขาหัวใจของเขามันเจ็บปวดแค่ไหน แต่พอฉันรู้ ว่ายังไงพี่ก็ไม่มีทางรักฉันกับพี่มาคนนี้ แต่ฉันขอร้อง พี่อย่าโกรธพ่อ เข้าใจฉันนะพี่อนุชาติ
ฉันไม่เหลืออะไรอีกแล้ว
ฉันคงทนเห็นพ่อตายไปต่อหน้าต่อตาไม่ได้ ฉันไม่ได้ตั้งใจฉันขอโทษ
ไม่ต้องพูด ใช่สิ ศิษย์ในสำนักดาบของราชครูพ่อเธอ มีไอ้อนุชาติคนนี้คนเดียว ที่รูปหล่อที่สุด
กูใครแย่ไอ้ตัวนี้ซะแล้ว
ที่ perfect ที่สุด
โอ้โห
ใครก็อยากจะได้มันเท่านั้นเลย เธอเข้าข้างตัวเองมากเกินไปหรือเปล่า
แล้วมึงไปนั่งได้ยังไอ้สามคนไอ้ชิบหายจะกระทืบเลย จะนั่งดูไส้ลิเกกูเลย
เธอพยายามเล่าเลย พยายามเซ้าซี้ บอกรักฉันทุกวี่ทุกวันทำไมฉันจะไม่รู้ แต่จะบอกให้รู้นะกัณทิมา แม้แต่สักนิดเดียว ฉันก็ไม่เคยมองเธออยู่ในสายตาเลย เธอพยายามแต่งตัวให้สวย แต่งหน้า ทำผม ใส่วิกอา ทาปากให้แดง ความหวังเลย หวังว่าฉันจะรักเธอใช่ไหมกันที่มา
ฉันไม่ได้คิดแบบนั้น พี่เข้าใจฉันทำไมเธอพี่อนุชา ฉันบอกพี่ไปแล้ว ว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ
เอาสิ ในเมื่อเธอเสนอ ฉันก็จะสนอง ชีวิตฉันไม่เหลืออะไรต่อไปแล้วเนี่ย เอาสิ ต้องการฉันเป็นผัวนักไม่ใช่เหรอกันที่มา
ฉันบอกพี่ไปแล้วไง
คุยมึงจะเป่าทำเหี้ยอะไร
ว่าฉันไม่ได้ต้องการแบบนั้น
กูจะฟังกับ
ชีวิตกำลังโดดเดี่ยวเดียวดาย เธอต้องการฉันมาก ถอดเสื้อมาดิ
พี่จะบ้าแล้วไงฮะ
ถอดกระโปรงมา ต้องการไม่ใช่เหรอฮะต้องการไม่ใช่เหรอ จะได้จัดให้หนำใจ วันนี้ ฉันจะเสนอ เป็นสามีของเธอให้ได้
อนุชาติ
ไอ้นี่หน้ามึนไปแล้ว แต่เบิ้มไปไหนเนี่ยเขาจะปั้มลูกแก่แล้วเนี่ย
นางเอกชื่อดังกำลังติดดาว นางเอกดวงเก้าปากเก่ง อย่าได้หา ว่าเราข่มเหง กิเลสร้อนแรงคอยรุน
ฉันขอโทษ
ถ้าแฟนขับจะเคียง ยอมเสียแฟนคลับ
พี่เชื่อฉันเถอะ
ไม่อายหรอกครับ ถ้าเป็นข่าว แม่ดวงเออ ดวงเก้า วันนี้ต้องเช่า เพราะเราชุน ต้องการเหลือเกิน แม่ดวงเก้า อย่าหา ว่าเรา ทารุณ
ฉันบอกพี่แล้วไง ว่าฉันไม่ได้ตั้งใจ พี่เข้าใจ
เธอต้องการไม่ใช่เหรอ
มึงปั้มยายเต่าก็ยังดีกว่าอีก โธ่
ฟังน้องสักนิด หยุดคิดสักหน่อย อย่าว่า ปากไปเลยพี่ ทำดีพี่ด่า เห็นว่าไม่ดี ยอมเสื่อมศักดิ์ศรีสิ้นสูญ ความรัก เป็นพิษ น้องคิดไม่พัก ยอมรับว่ารัก พี่แล้ว
เธอยังรักฉันอยู่ใช่ไหม
แต่เหตุไฉน พี่ทำไม ถูกแนว น้องมองเห็นแววเรื่องวน พระเอกไม่มีไส้
ทำไม
ใช้สิทธิ์เล่น
ต้องการไม่ใช่เหรอ
คำหนึ่งสักนิด
ต้องการไม่ใช่เหรอ
เราหัวหน้า
ไอ้นี่ก็หื่นมาจากไหนเนี่ย
รอมานานแล้วเล่นเรื่องนี้
ที่มากล้า กับดวงเก้า เดี๋ยว จะเป็นข่าวเครื่องคุณ
ก็แล้วแต่ไง
เห็นหน้า
ทำไม
ใสใส
ทำไม
แต่ใจไม่ซื่อ
ทำไม
ปล่อยนะ ขอช่วยด้วย
ตะบ้าม ยิบหอยเขาจะปั้มลูกแกเนี่ย
อย่าเรียก
ตะบ้าม ไอ้แจ็คมันจะปั้มลูกแก แม่จิ๊บหาย ยังนั่งหัวเราะอีก ต้องใส่จะเมา
ต้องการไม่ใช่เหรอ
เห็นหน้าใสใส เราคิดไง มาเหรอ
คิดไม่เหลืออะไรอีกแล้ว
นี่หรือคนชื่อ นำชัย
ทำไม
ชอบลวนลามทำมาแล้วกี่ราย ผู้หญิง มากมายหัวมน อย่าคิด มายามจำเจียดให้ดวงเก้า เสื่อมเกียรติ ตะโกน
เกี่ยวกับเธอคนเดียว มามาเป็นเมียฉันเลยดิ
ไปฉันนะ
มา
ช่วยด้วย
พี่จะช่วยเธอได้
ไปนะช่วยด้วย
โอ้โหไอ้นี้บ้าไปแล้วเพื่อน
มานี่ มานี่
โอ้โห เอาละเอาละอย่าอย่าทำกับหัวมอจะเด็กดาวรุ่ง เดี๋ยวปี ขอเวลานะ หมดกันเลย
แม่จ๋าช่วยผมด้วย
เอานำชัยยังไม่ทันบวชเลยโกนหัวไปครึ่งแล้ว
แม่จ๋า
ช่วยด้วย
ดูดวงเก้าก็ทำกับผมสิแม่
หมดกันเลย ไอ้อา
ช่วยด้วย
ปีนี้ห้าแสนแล้วปีหน้าสงสัยล้านแน่มึงหัวเนี่ย เออเอาเอานี่สะบัดบอล โอ้ตัวก้าวไม่น่าเปิดเผยความจริงเลย
ช่วยด้วย พี่หมีช่วยด้วย
ช่วยไม่ได้โอ้
สู้ไม่ได้แล้ว
หมดกันเลย โอ้ บอกแล้วอย่ากินผงชูรสมาก
โอ้โห
โอ้มีอยู่แค่นั้นนะ เห็นไหมทำอะไรไม่ถูกเลย หัวมอนหลุด
แม่จ๋า เดี๋ยวก็ทำกับผมขนาดนี้ได้ยังไง
โอ้มีแค่นี้ยังขยันตัดอยู่ได้
ไม่ไว้หน้ากันเลยนะ
เนี่ย ขอโทษนะ
เออ
เดี๋ยวบวชวันที่หนึ่งสองกรกฎาคมใช่ไหม